สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ สำหรับ รอบที่ผ่านมานะคะ วันที่เก้าเนาะก็เลขเด่นก็จะมีเข้าอยู่เนาะก็จะมีแปดเข้าเนาะ แปดสองค่ะเนาะ โอเคแต่ไม่มีเบิ้ลเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ เลขเด่นนะคะเด่นวันนี้นะ เด่นวันนี้ เก้ากับหนึ่งเนาะเก้ากับหนึ่งก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าห้า หนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสาม สามสี่ แปดสี่ และหนึ่งสี่เนาะ ส่วนเบิ้ลนะคะเบิ้ลมันก็จะติดเป็น สำหรับงวดนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่สิบสอง โอเคค่ะ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะก็จะมีเลขประมาณนี้เนาะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนกับน้องเงินในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ